คือป้อมพันชิต
กุ๊กนวลแต้
กุ๊กนวลแต้ ฉายาเชฟแข้วห้าง กำลังทำอะไรเพื่อน
ต้มปลา
ต้มปลา
ใส่หน่อไม้ ต้มยำปลาใส่หน่อไม้
ต้มยำปลาใส่หน่อไม้ ครับ ผลพวงจากสุทธิไพศาล หมานปลาเจ้าของละ ปลาอยู่หลุมมันออก ก็เลยไปคุบเอาอยู่ไฮ่เขา ได้ปลาค่อน้อยโตสองโต กับปลาดุกสี่ห้าโตมาแกงใส่หน่อไม้กินซุ่ม จะได้กินบ่ล่ะเพื่อน อ้าว พัดไปใส่แล้ว
โอ้
แล้วมึงใส่อีหยังเนี่ยวะ
เออ เสียหอมวะ
หอมจังได๋ บ่ทันได้กินเลย
เขาจะใส่ข่าด้วยนี่ บ่ใส่
ใส่ข่าใส่ไข่
คนละสูตรเลย
ตอนนี้กำลังต้ม บ่ทันละสุก คิดว่ามื้ออื่น มื้ออื่นก็บ่สุก เพราะมื้ออื่นวันอาทิตย์ มื้อนี้วันเสาร์ เพราะสุกมื้อวาน เป็นแต่บ่ได้กินง่าย มึงก็บ่ปิดฝา
โอ้
จี้ฝามันที่ โอ้ย ห่ามึงเอ้ย มันจะสุกยามใดให้มึง
ไปเตา
เรื่องหาอยากหากินครับ ป้อมพันชิต มุตสิทธิ์ หากินเก่งมาก ทั้งเห็ดทั้งปลา
ผู้บ่าวขี้เหล้า
เสียอย่างเดียว
กินเหล้าสิ
รูปหล่อเกินไป เห็นอย่างนี้ก็เมียสอง ลูกสาม